กลับสวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมก็มาพบกับผมเต้เอสเซนไฟเยอร์นะฮะ <laughs> ก็วันนี้ผมมาเล่น Violet นะครับผม กะว่าจะได้ฟาร์มนะครับแต่ทีมเอาอ่าตัวอื่นมาฟาร์มแย่งก่อนนะครับทีแรกเขาเลือกด้วงนะแต่ตอนนี้เขาเลือกอีโลนะครับ ก็นะฮะทีมเขามีโอ้โหคิวเลนนะฮะนาคอสโอ้โหฟลอเรนติโนแย่งกัน off แย่งกันฟาร์มมะเนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลย โอเคนะครับก็เจอกับแวนนะครับแล้วก็นาคอสนะครับผมมุ้ยมาด้วยกันหรือเปล่า อันน่าโอ้โห ขอทีหนึ่งเป็นยังไงแล้วนะฮะโอ้กระตุกกระตุก โอ้ต้องบอกว่าเราโดนกดอย่างหนักเลยนะฮะตอนนี้ อาจจะตายได้นะฮะ อือหือดูฮะยังฟาร์ม โอ้แล้วเขาเมื่อกี้เขาเหมือนกับแบบให้ buff ฟ้าของทางด้านเนี่ยฮะ แฟดไปแล้วบอกว่าไม่ได้ใช้ mana โอ้อย่างคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะจะโง่หรือเปล่าเนี่ย ฟาร์มแต่ไม่เอา mana อย่างน้อย buff ฟ้ามันก็ช่วยลด cooldown ไม่ใช่เหรอเนี่ยนะครับผม มาเจอคนแบบนี้นี่ปวดหัวเลยนะฮะผมนะฟาร์มยังไงไม่เอา buff นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ mana ก็ต้องเอา buff สิครับนะครับถ้าไม่เอา buff แล้วจะได้อะไรไหมเนี่ยเออ มันก็ต้องมีการช่วยของมันแหละนะ นะฮะดูฮะแล้วไปแย่ง buff เขาแล้วครับผมตอนนี้มังกรก็ไม่ยอมเอา เราเปิดเลยนะฮะจังหวะนี้ ถ้านาคอสกับแวนมาก็ อาจจะตายได้นะฮะแต่เรามีรองเท้าอยู่ อ้าวโดดเข้ามาผิดที่แล้วครับนาคอส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องหลบนะฮะเอามังกรซะสินะฮะเออ วิ่งไปช่วยเพื่อนต่อนะครับผมเดี๋ยวเราเวลสี่เราอาจจะได้ลาดสักตัว อืมไม่ได้นะครับแวนอยู่ ก็ต้องเสี่ยงเอานะครับสำหรับช็อตเมื่อกี้นะครับผมอาจจะนอนดมดินกินรากหญ้าได้นะฮะ คือเพื่อนไม่ยอมเปิดมังกรนะครับแต่ไปเอา buff ฟ้าเขานะครับแทนที่จะเปิดมังกรแล้วบวกกันที่มังกรนะฮะ เราแย่ง buff เขาได้ไหมเนี่ยนะฮะเราจะแบกเขาเองนะครับ ในเมื่อเขาไม่ชอบเอา buff ของตัวเองนะครับ เราเป็น carry เราใช้ buff แดงได้นะครับผมนะ เสียเวลานะครับเราโหดกว่าตั้งเยอะนะฮะ เจอแล้วครับ ulti เข้าไปครับอือหือดักหน้าได้อยู่นะฮะคิดว่าเขาเดินขึ้นมาข้างหน้าอือหือเป็นไงฮะจังหวะนี้สอง kill แล้วฮะ ขอเลย buff นะฮะไม่เอาเดี๋ยวขอเองนะฮะ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเต้จัดให้เดี๋ยว S Fire S Fire มันหนีแล้วฮะจังหวะนี้เปิดระเบิดเข้าไปนะฮะไม่ถึงโอ้โห โหนาคอสครับดูนาคอสฮะนาคอสครับจะเสี่ยงหรือเปล่านาคอสอ่ะ โอ้ยคือมันเอ้ยดึงได้ตายครับผมจังหวะนี้อือหือ คือเรากด skill ติดขัดเลยนะฮะโดนนาคอส combo นะฮะไม่รู้ว่ากระตุกอะไรนะ ว่าจะ ulti สวนตั้งแต่ตอนนี้เขาเปิด ulti แล้วนะมันมันเหมือนมันต้านอะไรไม่อยู่นะฮะไม่รู้เหมือนกันหรือว่ามือไม่กดนะฮะ เจอ เอส ไฟ ลงไปนอนดมดินไปนะฮะ เฮ้ยเอามันโดนดึงแล้วครับ ulti เข้าไป โอ้ย ulti ไม่โดนด้วยกิ้งฮะยิงให้เพื่อน ว่าไงตัวแทงสวยฮะ ก็ปกตินะครับถ้าเราเล่นไวโอนี่ผมว่ากด ulti เข้าไปบางบางทีมันก็เล็งโดยอัตโนมัตินะบางทีมันก็ไม่เล็งนะครับแต่เมื่อกี้ผมก็เล็งด้วยตัวเองแต่แบบไม่น่าเลยนะครับน่าจะกดธรรมดาแล้วให้มันเล็งเองดีกว่านะฮะ ตอนนี้ผมก็ใส่รูนวูคงเข้ามานะค่อนข้างที่จะตีติดคีบ่อยนะฮะ หลังๆเนี่ยถ้าออกคีเพิ่มเนี่ยโอ้ยแรงนะครับผมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนี่ฮะได้แล้วฮะคี ถ้ากิ้งทีนี่คือแบบครึ่งหลอดครึ่งหลอดเลยนะฮะ ก็ต้องแอบฟาร์มไปนะครับ รับ buff เพื่อนบ้างนะฮะอันนี้คือเฉพาะตานี้นะครับที่แย่ง buff แย่งฟาร์มนะถ้าตาอื่นก็ไม่น่าแย่งนะครับเพราะว่าเพื่อนเราเอาตัวอะไรฟาร์มไม่รู้มันค่อนข้างช้าหน่อยนะโอ้โหโดนล้วงนะฮะโอ้โหจังหวะนี้ ulti เข้าสวนเข้าไปทีนึงฮะ หนีหรือเปล่าฮะหนีทันหรือเปล่า ไม่ได้สัก kill เลยฮะโอ้โหเพื่อนเราได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมังกรเลยนะครับจังหวะนี้โอ้ไม่น่ากดรองเท้าเลยกดทำไมเนี่ย อืมป้อมล่างโดนดันฮะลืมดูเข้ามังกรซะงั้นไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเอาให้นะให้เพื่อนเราไล่ โอ้ไล่ไม่ทันด้วย ตัวนี้น่าจะไล่ทันนะครับเพราะมี skill ไล่อยู่คิวเลนมาแล้วครับ อืมเข้าเพื่อนเราครับ โอ้อย่างนี้โอ้โหคิดว่าจะรอดแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้ไม่เปิด ulti นะ เฮ้ยโอ้โหแก๊กดึงอย่างแม่นครับผมจังหวะนี้ stun stun อ้าวไม่ stun ครับผมอุ้ยกว่าจะ stun ได้นะฮะแล้วรอดึงจังหวะนี้ว่าไงครับแฟนวิ่งขึ้นข้างบนครับผมเรียบร้อยโดนเดอะแฟต skill สองเข้าไปนะฮะ แก๊กดึงในป้อมครับผมเขาอยู่ข้างบนไปดึงในป้อม โอ้นาคอสเนียนบ้านแล้วครับผมจังหวะนี้เริ่มเนียนบ้านเริ่มเอาบ้านแล้วครับ จังหวะนี้นาคอสอยู่แถวนี้นะครับเฮ้ยเจอแล้วครับลงไปล่างเลือดเขาเหลือน้อยนะ เฮ้ยแวนครับผม น่าจะได้นะครับเพราะว่า อุ้ย อ้าว ulti ว่าวครับผมจังหวะนี้ โดนกูโดนกู ไปไหนแล้วฮะจังหวะนี้ โดน เอ็กซ์ ไฟ ไปหน่อยได้ปะล่ะโอ้โห กิ้งไม่ถึงนะคุณผู้ชม เพื่อนเข้ามาซ้อนแล้วฮะจังหวะนี้กลัวนาคอสซ้อนเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เพราะว่าเพื่อนเลื่อนเราก็เหลือน้อยนะฮะถ้าเพื่อนเราตายเราก็ต้องตายด้วยนะเพราะว่าน่าจะสู้นาคอสระยะ ประชิดไม่ไหวแล้วใช้ ulti ไปด้วยนะครับเมื่อกี้นะฮะเลยกิ้งติดหินโดยทำให้ไม่ได้ kill นะฮะนี่ลาด buff ฟ้าไปเลยครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ mana นะรอบแรกนะเออมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับผม ต้องเจอร้อนมาร้อนกลับนะครับอย่างที่กายหงิดได้คุยเอาไว้นะฮะก็เป็นไอดอลชื่นชอบของผมนะฮะกิจงายกายหงิดเนาะ จังหวะนี้จะเข้ามังกรหรือเปล่าครับ เข้าเลยดีกว่านะฮะไม่รีรอแล้วฮะ ชาร์จตีไปเลยเฮ้ยไม่ใช้ดีกว่า เพื่อนเราบวกข้างบนแล้วครับ ไม่น่ารีบนะครับเพราะว่าเพื่อนเรายังฟาร์มอยู่จังหวะนี้คิวเลนเข้ามาฮะโดน stun มังกรเข้าไปมันลากมังกรแล้วฮะจังหวะนี้ไม่เป็นไรฮะ ขึ้นบวกข้างบนก็ได้นะฮะมันมีอะไรกันหนักกันหนาล่ะฮะหืม หืมหืมทำไมมันเอาไม่เสร็จกันหรอนะฮะมันเอาไม่เสร็จกันหรอนะครับกิ้งเข้าไปตามจริงนะฮะอืม เมดจะอวดถึกหรือเปล่านะฮะกิ้งอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะมันคือสเตียบ ลา buff ฟ้าเลยเอาโหมาแล้วฮะนาคอส stun เข้าไปเรียบร้อยนะครับผมเข้ามาผิดที่และไอ้หนู เพื่อนบวกแต่เราเอามังกรนะครับผมจังหวะเมื่อกี้นะฮะโมโหนะฮะเพราะว่าตัวฟาร์มเราไม่เข้านะครับก็ คือมันสู้ไม่ไหวอะถ้าตัวฟาร์มเราไม่เข้านะครับก็เลยแบบไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอเออมันบวกกันแล้วแบบเพื่อนน่าจะคอไว้ให้ได้อยู่เราก็พอจะยิงได้เราก็เลยขึ้นไปนะครับผมนะจังหวะเมื่อกี้นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ย เพื่อนบวกแต่เอามังกรอะไรอย่างงี้นะครับ แอ็กซิสเจ็ดแล้วนะครับผมจังหวะนี้โอ้โห ค่อนข้างที่เราจะฟรีไม่ค่อยได้เลยนะครับคิวเลนก็เล็งแต่จะเอาเราแล้วเขามีนาคอสด้วยนะครับเลยเกมนี้เลยเล่นไวโอยากขึ้นนะฮะถ้าเกิดว่าคนที่ เล่นไม่เป็นเลยเนี่ยโอ้โหผมว่ายืนไม่ได้บอกเลยนะฮะเราขอ buff ฟ้ากันเลยทีเดียวนะฮะไม่ต้องบอกกันเลยทีเดียวมาแล้วครับจังหวะนี้โดนล้าแน่นอนเรียบร้อยครับ ไม่ปล่อยไหนบอกไม่เอา buff นะครับผมหลังๆมาเริ่มเอา buff แล้ว จังหวะนี้เฮ้ยมันเข้ากันแล้วครับเอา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 นาคอสเข้ามาเห็นปะครับโอ้โห เล็งแต่จะเอาเราอย่างเดียวเลยนะครับพอดี skill เขาไปโดนแท้งนะครับผม โอ้โหโดนนะฮะโดนนะโดนนะ นี่ฮะตายฮะนาคอส ตีธรรมดาพอนี่ฮะตีธรรมดาได้ kill พอดีฮะไม่ต้องตีเยอะนะครับผม เล็งจังหวะเอา สบายๆครับผมถ้าถ้าตีธรรมดาแล้วติดคีนี่เห็นป่ะพันเก้าเลยนะครับผมนะถ้ามันลุ้นๆหน่อยนะเนี่ยนะครับที่ผมชอบใส่รูนบูคงมันเป็นเคล็ดลับนะครับผมเวลาเราตีธรรมดา skill เราหมดอะไรเงี้ยนะครับยืนสู้กับอ่าตัวที่จะล้วงเราได้นะครับเฮ้ย โอ้โหนะฮะถ้าเกิดว่าตัวนี้มันดึงก่อนนะครับผมว่าผมหลบได้แล้วผมช่วยยิงได้สบายนะครับน่าจะตายอยู่นะนะฮะสำหรับ mage โอ้โหมีเกาะครับดึงซ้อนนะครับดึงซ้ำอือหือดึงโดนครับผมจังหวะนี้ได้ kill ไปเลยแบบสวยๆนะครับ อืมเดอะแฟตเข้าไปยังไงครับผมหลอกลวงนะครับ <laughs> จังหวะที่แกลกดึงมาฆ่าเมื่อกี้เขาบอกเยี่ยมเลยนะฮะสงสัยสเต็ปดีหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับขนาดที่เราพากอยู่เนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่นะฮะถ้าไม่ดึงซ้ำก็คงไม่ได้คิวหรอกครับ อืมจังหวะนี้ป้อมบนเหลือหน่อยเดียวครับเดี๋ยวเราไปจิ้มกันเลย เอาเพื่อนเข้าไปจิ้มก่อนแล้วครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเอา buff แดงก็ได้ นี่ฮะกิ้งยิงก็ถือว่าเจ็บแล้วนะแต่ถ้ากิ้งยิงไปแล้วแล้วยืนยิงอีกเนี่ยฮะเห็นปะเข้าทีแล้วแบบ คิรวมกันสองครั้งก็เกือบ สี่พัน ห้าพัน แล้วนะฮะเกือบเท่าลิงเลยนะครับนี่ครับผมของทีนึงนะคอสเป็นยังไงฮะชอบล้วงเราหรือเปล่านายฮะ เป็นยังไงครับหลอยป้อมเข้าไปคิวเลนออกมาครับจังหวะนี้ยังไงฮะเอาเข้าเข้าแล้วออกเสียอันติฟรีหรือเปล่าจังหวะนี้ยิงกาลีเข้าไปยิงอีกทีนึงโอ้โหเกือบตายเลยครับกาลี เราก็เกือบตายนะครับโดนล้วงเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้เพื่อนอยู่ไกลเกินนี่ฮะ อุตส่าห์ล่อไว้ให้แล้วนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าเราแหลมนะครับเราล่อนะฮะว่าเออให้มันออกมานะฮะแล้วแก๊กเนี่ยจะดูดตรงข้างนี้ได้นะดูดข้ามหินก็ได้นะครับแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเราพูดกับเขาไม่ได้นะ อืม แต่ก็ยังดีนะครับที่ออเรนจ์เข้ามาทันนะฮะ เอ้านะครับกำลังจะดันนาคอสตุ๋ยบ้านซะแล้วนะครับเน็ตก็แบบช้าๆด้วยนะฮะเน็ตเราเอาแล้วครับเป็นยังไงตอนนี้ ยังไงยังไงยังไงโอ้โหยิงนาคอสทีเดียวเกือบล่วงนะครับตายไปฮะยิงธรรมดาโอ้โหแล้วกระตุกด้วยดูดิฮะ ดูฮะโอ้ยกระตุกกระตุก ฝนอาจจะตกก็ได้นะครับผมจังหวะนี้ฟ้าครึ้มครึ้มนะฮะ โมคือคือฝนมาฝนมันจะตก นะฮะเอาโหเพื่อนโดนแล้วครับจังหวะนี้คิวเลนวิ่งมาหาเราจังหวะนี้ยังไงยิงช่วยเพื่อนไปหนึ่งทีตาย ตีครับผมจังหวะนี้อันติเข้าไปบึ้มนะฮะไม่โดนนะฮะยิงฟรีไปอีกหนึ่งทีนะฮะเป็นยังไงเล่าอ้าวไม่กลับเหรอไม่กลับอ่ะน้องไม่กลับเลยเด้อห้าวนะฮะห้าว นี่ฮะให้ดันก็ดันเอ้า นี่ครับผมเราต้องตุ๋ยบ้านเข้าไปแบบนี้เลยฮะ นี่ฮะ คลิปเข้าพอดีครับผมยิงยิงเข้านี้แตกหรือเปล่าอือหือเรายิงเกือบจะแตกอยู่แล้วนะครับโอ้โหดูฮะ ดูดเลือดให้หน่อยดูดเลือดหน่อยอุ้ย กระตุกครับ จังหวะนี้ยังไงจะจบหรือเปล่าอันติคีบเข้าไปแล้วจังหวะนี้ตีนะฮะกิ้งยิงให้แล้วนะ ไม่ได้นะครับ ถอยดีกว่านะครับผม เอาละครับจังหวะนี้เรามาเอามังกรนะครับโอ้โหมาแล้วอันติเข้าไปช่วยเอ้า นะครับไม่รู้ว่าคิวเลนอยู่ไหน โอ้โหตายไปแล้วฮะคิวเลนเข้ามาแบบนี้ก็โดนยิงฟรีสิน้องรัก มาแล้วครับผมน้องๆแวนมาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหอยากฆ่าแวนมากเนี่ยเราจะโดนล้วงครับผมโดนล้วงโดนล้วงโดนล้วงไม่มีใครช่วยโอ้โหดูฮะเดอะแฟตวิ่งอย่างเดียวเลยครับผมจังหวะนี้ ตัวฟาร์มของเราเข้าไปเข้าข้างหลังนะครับผม ไม่ช่วยเลยนะฮะจังหวะนี้โอ้โหสุดเกลียนนะผมสุดทีมเกลียนบอกเลยนะฮะเล่นอย่างนี้ไม่เป็นความ เอ็น อี Sport แน่นอนนะฮะ แต่ได้ dark นะครับผมไปยืนเอา dark ซะด้วยดูฮะพระเอกของเราเล่นเท่าไหร่กันเนี่ยสี่สี่ครับผม assist เก้านะฮะ วิ่งหนีเป็นจุนกันเลย ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมเราต้องออกเป็นตายเกิดแล้วก็จอเกาะช่วยลด cooldown นะครับเพราะว่าเราต้องมี cooldown เยอะๆหน่อยนะฮะเพื่อกลิ้งยิงอย่างนี้นะฮะผม นี่ฮะโดนล้วงอีกแล้วครับโดนล้วงแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนดูดได้สวยมากแล้ว stun เข้าไปนะครับผม ulti เข้าไปช่วยบึ้มนะฮะไม่โดนด้วยและโดนด้วยนะฮะทีแรกว่าไม่โดนด้วยและโดนด้วยนะครับ <laughs> โอ้จังหวะนี้เขาน่าจะตายหมดครับ last shot เข้าไปทีนึงเป็นยังไงเล่านะฮะผมไม่ต้องมา คุยเยอะแยะนะฮะผม <laughs> ขอ last shot เข้าไปทีนึงนะฮะ หมั่นไส้นะครับผมยังไงก็ต้องยิงอะนะฮะมันอดใจไม่ไหวนะฮะผมล่อแหลมขนาดนี้ A E C W ไปฮะจบเลยนะผม <laughs> ผมมีการด่าเกิดขึ้นนะฮะ กิ้งยิงเข้าไปฮะอืมคลิปไม่เข้าก็ต้องยิงนะฮะ โอ้ยอมแพ้ไปแล้วผม ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เนมาด้วยนะฮะ <laughs> สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม